วันนี้จะพาไปกินตามสั่งร้านลับหน้าเมนที่ให้เยอะมากไข่เจียวกากหมูกรอบโคตรดีให้เยอะแถมราคาเป็นมิตรสุดๆที่ร้านเบิร์ดไก่อาหารตามสั่งบรรยากาศเขาจะติดริมแม่น้ำนะ
ทุกคน ที่ มัน
บอกเลยว่าลมเย็นมากส่วนเมนูเนี่ยก็มีให้เลือกเยอะมาที่นี่บอกเลยว่าต้องสั่งเมนู
มาก มาก
signature ไข่เจียวกากหมูเขาทอดจนไข่เจียวกากหมูมันกรอบฟูเลยนะทุกคนแล้วตัวกากหมูก็คือชิ้นใหญ่มากกินกับซอสพริกก็คือไข่เจียวเขาไม่อมน้ำมันเลยส่วนตัวกากหมูก็ไม่แข็งติดฟันต่อจานนี้เป็นเมนูข้าวผัดกากหมูคือผัดมาหอมกระทะมากทุกคนจานนี้คือให้มาเยอะมากแค่
กรอบ ไข่ฟิน ไปกัน
60 บาทให้มะนาวเรามาบีบนะแล้วก็กินคู่กับพริกน้ำปลาผัดเขาคือผัดมาล้วนแห้งแล้วก็หอมไข่ส่วนจานนี้จะเป็นผัดเผ็ดหมูป่าเขาจะผัดกับพริกแกงแล้วก็พริกแห้งนะทุกคนกลิ่นพริกแกงคือหอมออกมาเลย
เขาจะให้ ตัวข้าว ไข่ กิน
แล้วก็ตามด้วยใส่ใบกะเพราแล้วก็พวกเครื่องสมุนไพรบอกเลยว่าจานนี้โคตรเด็ดใครที่ชอบอาหารป่านะแนะนำให้สั่งตัวหมูป่าเนี่ยไม่เหนียวเลยแล้วก็หอมพริกแกงมากชาติแบบจัดจ้านสุดอาหารร้านนี้คืออร่อยให้เยอะแถมราคาเป็นบรรยากาศเนี่ยดีมากแนะนำเลยพิกัดร้านเบิร์ดไก่อาหารตามสั่ง
บอก รส อาหาร แถม แนะ